สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่กอล์ฟครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ
เมาท์มอยซอยดุสิตค่ะ
โอ้เรายังอยู่รอดจนถึงปัจจุบันนี้ได้นะพี่กอล์ฟ
ใช่ เรามีกำลังใจที่ดีไงเราถึงได้มี
อ่า
อีพี นี้ใช่ไหมใช่
ใช่
มีข่าวอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างเลย
นะฮะ
ก็คือการเปิดตัวของโรงแรมที่ดุสิตปรินเซสมาลากานะคะ
อ่ะ
เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ
ปิ่นโตฮับนะครับ เรามีโครงการ
อืม
Street to the Sky นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันโครงการยังไงยังไงบ้างนะครับ
และที่สำคัญก็คือมีการปรับเปลี่ยนกฎหมายที่มีผลกระทบต่อธุรกิจของเรา
อ๋อ เป็นข่าวดีสำหรับคนที่รักสุราเมรัยนะฮะ
นะคะ <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ
<laughs>
ที่เกิดขึ้นในโรงแรมของเราก็คือ Well Face สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ใช่ มาตอบรับกับเอ่อเดือน Well Month นะเนาะ June Month Well-being Month นะครับ
อ่า Well ใช่
สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
นี้นะครับ ปิดท้ายใช่ปิดท้ายอันนี้อยากเล่าให้ทุกคนฟังคือข่าวดีเกี่ยวกับรางวัลที่เราได้รับรางวัลล่าสุดนะครับ
และที่สำคัญ
แต่ขออุบไว้ก่อน เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ
อ่า ได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะคะก็คือโรงแรมดุสิตปรินเซสมาลากาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโรงแรมแรกในเครือดุสิตนะคะ ที่ไปเปิดตัวที่ประเทศมาเลเซีย จริงๆโรงแรมเนี่ยเขาเปิดไปตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาแล้วล่ะใช่ไหมแต่เพิ่งได้มีการทำการพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่
ใช่ต้นปีปีนี้แล้วแหละอืม
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
อ๋อ สดๆร้อนๆเลยนะครับอืม
ใช่โดยพิธีเปิดเนี่ยได้รับเกียรติจากผู้ว่าการรัฐมาลากานะคะ รวมถึงผู้อำนวยการกระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมประจำรัฐมาลากาด้วย
อืม
เข้าร่วมพิธี โรงแรมเนี่ยเปิดตัวในช่วงที่ดีมากเลยนะ
อืม
เพราะเป็นช่วงที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของมาลากาเนี่ยกำลังเติบโตกำลังบูม่เลย
ใช ได้ยินบ่อยเหมือนกันนะมะละกาสมัยตอนนี้เนี่ย
ใช่แล้วมาลากาเองเนี่ยเขามี Visit Malacca Year ในปี สองพันห้าร้อย ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลยนะ
อ๋อเป็น
ดุสิตปรินเซสมาลากาดีมากๆนะคะ ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยนะ อยู่ใจกลางเมือง อยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น Dutch Square หรือ Jonker Street นะคะ ซึ่งสามารถเดินได้แค่
อื
สิบถึงสิบห้า
ม
นาทีเองนะมอส
น่าน่าสนใจเนอะ
จริงๆอ่ะ มาลากาเนี่ยก็เป็นเมืองที่น่าสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจนะสามารถใช้โปรแกรม Deep
เออดุสิต
จองห้องพักเข้าไป
employee อ่า employee rate ได้นะฮะลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่เพื่อนๆชาวดุสิต
<laughs> ได้ยินว่าโรงแรมนี้มีอยู่ในโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปจองกัน
ยูยู
ใช่
พี่ก๊อฟไปเช็คราคามาด้วยน่าสนใจมากๆนะคะ
อ่า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถลองไปท่องเที่ยวดูได้เนอะ
ใช่ครับ มาต่อด้วยข่าวที่สองเป็นข่าวดีเหมือนกันนะฮะ
อืม
ดุสิตฟู้ดร่วมมือกับ Thai Airways หรือการบินไทยนะครับเปิดตัวโครงการ
อืมค่ะ
Street to Sky นะครับ เป็นการยกครัวไทยเสิร์ฟทั่วโลกนะครับ
ว้าว
พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการนำเอาสตรีทฟู้ดนะครับที่ดังๆร้านร้านดังๆนะร้านที่รู้จักกันน่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม
นำไปเสิร์ฟบนเครื่องบินใน flight international flight หรือว่าระหว่างประเทศอะเนาะ
อ่าอ่า
แล้วก็เสิร์ฟในชั้น Economy Class นะครับแล้วเรียกว่าเริ่มต้นเริ่มต้นบินไม่มีเงินเยอะเนี่ย
อ่า
Economy Class ก็ได้กินของดีแล้วพี่ก๊อฟ
อุ้ยเลิศนะมีอะไรบ้างอะมอส
ใช่ แล้วรู้ไหมว่าเมนูที่เขานำไปเสิร์ฟเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
คือสตรีทฟู้ดชั้นนำของประเทศไทยเลยนะทั่วทั่วประเทศไทยเลย
อ่าอ่า อืม
มีตอนนี้เริ่มต้นด้วยสี่เมนูก่อน แต่เชื่อว่าสี่เมนูสี่เมนูนี้เนี่ยนะ
อืม
พี่ก๊อฟต้องรู้จักมาแล้วสามในสี่
อ่ะไหนขอเดาขอเดา
อ่ะ เริ่มต้นเลยข้าวหน้าไก่เนี่ย ถ้านึกถึงข้าวหน้าไก่ต้องนึกถึงร้านอะไร
ใบ
แถวสยามสแควร์นี่แหละ
รสดีเด็ด
ใช่ใช่นอกจากข้าวหน้าเนื้อที่เขาอร่อยอร่อยเนี่ย
อ่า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 
ข้าวหน้าไก่เขาก็อร่อยนะครับ ไก่นุ่มๆข้าวนัวนัวเนี่ยเสิร์ฟบนเครื่องบินอร่อยมากนะฮะร้านอ่าเมนูที่สองเนี่ยอ่ะบะหมี่เป็ดต้องคิดถึงร้านอะไรบะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ดใช่
อ่า อืมอืม สำหรับพี่นะ เสีย
ถูกต้องครับร้านเซียนะครับเส้นเหนียวนุ่มซุปกลมกล่อมนะครับเป็ดตุ๋นเด้งดึงละลายในปากนะฮะอ่าเมนูที่สามอันนี้ยากหน่อยบะหมี่ฮกเกี้ยนต้องพูดถึงบะหมี่ฮกเกี้ยนต้องอยู่แถวใต้ๆหน่อยเนาะร้านอะไรดีจังหวัดภูเก็ตอ่ะให้ถ่ายให้ด่าให้ถ่าย
อ่ะ โอ้ ย ครัวจงจิต
ครัวจงจิตจับใจมากๆนะฮะร้านนี้เราเรียกว่าเมนูบะหมี่เป็นบะหมี่ผัดเนาะสไตล์พิเศษ
อืม อ่าอ่าอ่า
คลุกเคล้าด้วยเครื่องถึงเครื่องมากนะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซีฟู้ดด้วยเรียกได้ว่าคุ้มมากนะครับเมนูนี้และเมนูสุดท้ายบ้านยี่สานเชฟตุ๊กตา
อืม อืม อ่ะ
ใช่รสชาติเผ็ดหวานมันกำลังดีนะฮะ
ครัวบ้านยี่สานเนี่ยพี่ก๊อฟเคยไปกิน
บ้านยี่สานอืม
อร่อย
ใช่ไหมแล้วเขาเสิร์ฟชูชีปลาเนี่ยเครื่องแกงเขาสดมากนะครับเหมือนกับว่าแอร์สจวตเนี่ยไปตำใน
อืม
cabin มาเสิร์ฟให้เลยนะฮะร้านนี้
คือแบบนั้นเลย
ใช่แต่ว่าทุกคนอย่าลืมไปลองชิมกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าเป็นการบินไทย
อืม อ่า
เที่ยวบินระหว่างประเทศ
อืม
Class Economy
โอเค economy เท่านั้นนะ
เริ่มต้น ใช่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้ว
ถ้าคุณจอง business หรือจอง first class ไม่ได้กินนะโอ
อาจจะไม่ได้ชิมใช่แต่ว่าเริ่มต้นมาแล้วนะครับเริ่มเสิร์ฟกันแล้วด้วย
้
feedback ดีนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าใครบินเดือนนี้เนี่ยจะได้กินอะไรเอ่ยพี่ก๊อฟให้ถ่าย
เที่ยวบินขาเข้า
ค่ะข้าวก็ได้กินบะหมี่เป็ด
อ่าขาขาออกอ่ะ
ข้าวได้กินหน้าไก่
เฮ้ยแสดงว่าต้องจองทั้งขาเข้าขาออกเลยนะ
ใช่แล้วจองไปไหนรู้ไหมจองไปมาเลเซียไปนอนที่ดุสิตปรินเซสมาลากาเนี่ยกำลังเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีที่สุดนะอย่าลืมอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโครงการดีๆอันนี้นะครับ
เลิศ เลิศ อืม โอเคค่ะ มาข่าวต่อไป ว่าไงมอส
ใช่ใช่ข่าวดีเหมือนกันผมชอบข่าวนี้มากเป็นข่าวที่พิเศษ
อืม <laughs> อืมอืม
สุดๆเลยนะครับนั่นก็คือข่าวเกี่ยวกับว่ามีการยกเว้นการห้ามขายแอลกอฮอล์ในวันพระใหญ่
อ่า
อ่าไหนพี่ก๊อฟเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
ก็เมื่อก่อนเนี้ยค่ะเรามีกฎหมายเนอะห้ามขายแอลกอฮอล์ในทุกๆสถานที่ในวันพระใช่ไหมคะในวันหยุด
อืม มาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาและออกพรรษา
อ่า บูชาอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาออกพรรษา
อ่า
แต่ตอนนี้ค่ะกฎหมายได้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะได้ยกเว้นให้ขายในสถานห้าสถานที่ดังต่อไปนี้
อืมห้าสถานที่มีอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
อ่าใช่สนามบินระหว่างประเทศนะคะที่อาคารอ่าบริการผู้โดยสารของสนามบินเที่ยวบินระหว่างประเทศสถานบริการร้านเหล้าผับบาร์ต่างๆที่มีใบอนุญาตตามกฎหมายนะคะว่าด้วยเรื่องของสถานบริการสถานประกอบกิจการคล้ายสถานบริการในแหล่งท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารบาร์เมืองในเมืองท่องเที่ยวตามที่กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยกำหนดนะคะ
อ่า ที่ต้องมีใบอนุญาตนะอืม อืม อ่า
และที่สำคัญเลยก็คือโรงแรมว่าด้วยกฎตามโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมเช่นโรงแรมที่มีสถานบริการอาหารและเครื่องดื่มและต้องเป็นโรงแรมที่ไม่มีใบอนุญาตแน่นอนโรงแรมในเครือดุสิตธานีทั้งหมดเข้าข้อยกเว้นนี้
ว่าด้วยโรงแรม อืม อ๋อถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครั่บแล้วเป็นกิจกรรมดีกว่าเป็นกิจกรรมในรอบรั้วดุสิตดีกว่านะฮะ
ใช ใช่ใช่เป็นกิจกรรมดีๆใช่ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะถือว่าเป็น Global Wellness Day นะเขาจะถือว่าทุกอาทิตย์ที่สองของเดือนมิถุนายนจะเป็น
อืม
Global Wellness Day นะคะ เราก็ได้มีการทำกิจกรรมเหมือนกันนะคะมอสกลุ่มดุสิตของเราได้ฉลองวาระพิเศษนี้ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะตามโรงแรมและรีสอร์ทต่างๆในเครือของเรานะคะ
อ่า เขาอ่า ใช้ชื่อว่าอะไรพี่ก๊อฟ
Well Face It's time to rediscover
โอ้โหไฮโซโกหรูมา
ไฮโซปะล่ะอันแรกเลยที่แรกเลยนะคะก็คือดุสิตธานีกรุงเทพเนี่ยเขามีแพ็กเกจเข้าพักดุสิตธานีที่ออกแบบฟื้นฟูทั้งร่างกายจิตใจมีกิจกรรม
อืมอืม
ส่งเสริมต่างๆด้วยนะมีการ
มันโยคะไหมโยคะ
โยคะโดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากอินเดีย
เออ จากอินเดียใช่ไหม
ใช่มีเรื่องของการบำบัดด้วยเสียง Sound Healing นะคะ
แบบ scratch แผ่นป่ะพี่ก๊อฟ
อ่ะ ไม่ใช่มันต้องเป็นเสียงติง
อ๋อ
ติงติงแบบนี้นะคะแล้วมี
สงบสงบหน่อย
เวิร์กช็อปศิลปะทิเบตแบบโบราณด้วยนะคะแล้วก็มี Treatment Spa
อ่า
ที่ระดับยอดเยี่ยมเลยและที่สำคัญเมนูสุขภาพก็ต้องมีใช่มันต้องครบ
อืม อาหารใช่ไหมอืม
loop การดูแลร่างกาย และได้มองเห็นวิวสวยงามของสวนลุมจาก
ยังไง ใช
ห้องพักเลย่ เลิศมากๆอันต่อไปที่ใกล้ๆกันใช่ที่บ้านดุสิตธานีนะคะก็มีกิจกรรม
ใกล้ๆเลยใกล้ๆอ่ะ
Flow and Sound นะคะเป็นการ จัดโยคะฟื้นฟูยาวถึงเจ็ดสิบห้านาทีเลยนะโยคะเนี่ย
อ๋อเป็น restorative โยคะใช่ไหมฮะ
แล้วยัง ใช่ แล้วก็ยังมีเรื่องของ sound bath อีกสี่สิบห้านาที
อ่าโอ
หลังจากนั้นมีเมนูอาหารเพื่อสุขภาพให้รับประทานด้วย
้ โอ้
ครบถ้วนมากๆที่บ้านดุสิตธานีและต่อมาที่อาศัยไชน่าทาวน์
ครบมากเลยทั้ง อ่าใส่ชนะทาวน์
อ่าที่เยาวราชของเรานะคะเขาก็มีกิจกรรมนะคะอาศัย City Run นะคะไชน่าทาวน์ Sunday Run Around วิ่งรอบๆเยาวราชแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนวิ่งไปที่ไหนบ้างเยาวราชทรงวาด
ทรงว่าเจริญกรุง
เจริญกรุงทรงวาดนี่เป็นย่าน
อืม
hip ๆเลยนะ
ฮิปปี้มากใช่ครับ
ใช่แล้วกิจกรรมเนี้ยเขาจัดให้วิ่งฟรีถึงห้าสิบคนเลย
ออฟฟี่เหรอพี่กอล์ฟสุดยอดมา
วิ่งฟรีบรรยากาศดีเหงื่อออกดีภาพสวยเลิศ
เสร็จมอนะอืม
อืมและอีกที่หนึ่งที่เนี่ยเขาไม่ได้จัดแค่วันนั้นวันเดียวค่ะเขาจัดตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเลยนะคะก็คือที่
อ่าเข้าธีมเดือนเนาะเข้าธีมเดือน well-being
ใช่ก็คือดุสิตสวีทราชดำริแบงคอกของเรานะคะเขามี House of Plant-Based Flavor นะคะเขามีเวิร์กช็อปการทำอาหารทำอาหารจาก plant based ใช
อาหาร plant based อื่ม
ก็เขามี อ่าให้ลงคอร์สนะคะก็คือเป็น ริซอตโต้กับแซลมอน plant-based ย่าง
โอ้คุ้มนะผมว่า
ใช่แต่ก็มีราคาค่าสมัครนะคะ
เอ อ
ก็คือคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อท่าน กิจกรรมนี้นะคะ มีทุกวันเสาร์ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ The Sleepy Tea Workshop Brew Your Sleep นี่ เป็นเวิร์กช็อปทำชาแล้วก็สบู่นะคะ
อ่า
ก็คือเป็นชาเพื่อสุขภาพ เป็นชาเพื่อผ่อนคลาย ดื่มชาแล้วก็ก่อนเข้านอน หลับไปอย่างมีความสุข กิจกรรมนี้นะคะ มีทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเลยนะคะ ค่าสมัครกิจกรรมนี้เริ่มต้นแค่คนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท
พี่ก๊อฟเดี๋ยวก่อนนะสองกิจกรรมนี้ยังทันใช่ไหมฮะผมยังไปทำทันอยู่ใช่ไหม
ยังทัน ไปทันเลยไปสมัครเลย
กำลังกำลังต้องการอยู่เลยเพราะว่าตอนนี้เครียดงานมากงานเยอะเราจะต้องไปผ่อนคลายที่ดุสิตสวีท
อุ๊ย
แล้วล่ะนะอืมต้องไปให้ได้นะฮะ
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
อย่าพลาดอย่าพลาด
นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปที่โรงแรมดุสิตสวีทราชดำริแบงคอกเพื่อทำการสมัครได้เลยค่ะ
ครับก่อนที่จะจบกันเนาะเรามีข่าวดีที่ผมอุบอิบไว้ตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยให้ทายว่ามันคืออะไร
อืม อ่า ว่าไงว่าไง
มันคือคุณศุภจีกรุ๊ปซี อี โอ ของเราเนี่ยครับได้รับรางวัล อาภาคี
Lifetime Achievement
เป็นรางวัลที่เทียบเท่ากับออสการ์ในวงการการศึกษาและการท่องเที่ยวนะฮะถือว่าเป็นรางวัล้สูงสุดเพชรยอดมงกุฎแห่งโลกนะฮะ
โอ เลิศ
นะฮะงานเนี้ยจัดขึ้นที่การประชุมวิชาการนานาชาติของเครือข่ายเอเชียแปซิฟิก Council Council of Hotel Restaurant and Institutional Education หรือว่าอาพเท
อัพ อัพครี
อาภาคี ปีนี้จัดที่เชียงใหม่นะฮะแล้วก็ได้ข่าวมาว่านะพี่วุฒิเล่าให้ฟัง ว่างานนี้นะเป็นรางวัลที่ตอนที่คุณศุภจีขึ้นไปกล่าว speech ตอนรับรางวัลนะรางวัลสูงสุดนะเนี่ยรางวัลสูงสุดเลย
ค่ะ อืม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 
มีการ standing ovation คืออะไรพี่ก๊อฟคืออะไร <laughs> ยาวห้านาทีรวดนะฮะ ทุกคนในฮอลล์เนี่ย ovation กันหมดนี่
อื ม อืม
แล้วก็เราขอ <laughs> ให้ทุกคนเนี่ย standing ovation พร้อมกันอีกห้านาทีนะครับที่ที่โต๊ะออฟฟิศนี่แหละ <laughs> โอเคก่็เนี่ยก็ถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดนะครับแล้วก็เป็นเกียรติเป็นศรีให้กับดุสิตมากๆแต่พี่ก๊อฟเกตรู้ไหมมีเกร็ดเล็กน้อยนิดนึงเนาะ
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากคุณศุภจีแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยขอโทษนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยคุณชนินก็ได้รางวัลนี้เช่นกัน เท่ากับว่าบริษัทเราได้ต้องสองรางวัลเลยนะรางวัลสูงสุดแห่งวงการเนี่ย
อืม ใช
อ่า
่ ก็ถือว่าเป็นการเชิดชูคุณศุภจีนะคะสำหรับการทำงานอันโดดเด่น แล้วก็ส่งเสริมและพัฒนา การศึกษาด้านการบริการและการท่องเที่ยว และรวมถึงเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ในการกำหนดทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรมสำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเราด้วย
ใช่ ใช่ เป็นรางวัลสำหรับผู้นำ
นะคะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แต้มด้วยนะคะ
ที่ดีนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ ครับก่อนจบรายการกัน
โอเค
วันนี้ข่าวเยอะเนาะห้าข่าวนะพี่ก๊อฟ
เยอะมากๆ ใช่
ผมผมคอแห้งแล้วนะ <laughs> ก็เรามีอะไรก็เหมือนกับมีคำติชม
<laughs> ค่ะ
มีคำถามหรือว่ามีข่าวอัปเดตอะไรก็เล่าให้ฟังเราฟังกันได้นะพี่ก๊อฟ
ได้ หรือเพื่อนๆพนักงานนะคะที่ property อื่นๆนะคะ มีข่าวของ property ตัวเองอยากจะให้เรานำเสนอให้เพื่อนๆ
อ่า
property อื่นๆเนี่ยได้รับรู้รับทราบก็สามารถแจ้งมาได้ที่
ไลน์ at dconnect นะครับ
ได้เลยนะคะ
ใช
เดี๋ยวเราจะมานำเสนอแบบนี้สนุกๆแบบนี้ย่อยๆแบบนี้ให้ทุกๆท่าน่ได้ฟังกัน
่ ใช
หวังว่าจะมี อี พี หน้าและหวังว่าจะได้พบกัน
ต้องมีสิพี่กอฟ
<laughs> และหวังว่าจะได้พบกันในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ